มา ทุกคนครับช่วงนี้เป็นช่วงของการร้องรีทริบิวพี่เบิร์ดนะ ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเพลอ เกิดหลุดปากอะไรไป
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย
ขออนุญาตนะครับคชาเต๋า
บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ถึงสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว
ก่อนนะ
ไม่มีทางหนี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ขออนุญาตเต๋าก่อนนะโอเคป่ะ พรุ่งนี้ใครจะดูไหม
พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน ต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์ ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
เพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง ว้า
ขอบคุณครับ
ว โอ้ my god เฮ้ยแล้วก็พอเข้าขากันได้อยู่นะน้องนะ
นั่นสินะพี่
เออพอได้ไหมครับทุกคนน้องพอได้ไหมฮะ
โอ้โห
โอเคนะเอ๊ะคชานะเปลี่ยนบ้างแบบว่า
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
เขามี short clip ของญี่ปุ่นอ่ะในรถไฟได้ดูป่ะ
อุ้ยชอบ
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องไงพี่ขอเป็นรุ่นพี่ได้ไหมเออ
ชอบ บอกให้ดูที่ผมบอก
ได้ดูเคยดูป่ะ
ผมชอบ
เฮ้ยแม่งเจ๋งนะ
ชอบ
ที่ขี่รถไฟอะแล้วเฮ้ยเจ้าที่เฮ้ยได้ไหม
ใช่ ชอบจัด
เออใครดูบ้างครับเนี่ยพี่ขอเป็นรุ่นพี่แล้วกันโอเคนะ
<laughs>
เราอยู่โลกมานานอะไรอย่างเงี้ย
ลองไปดูครับลองไปดู
โอเคนะครับดูค่ะหน้าฮะคลิปรถไฟใช่ไหม
ถูกจริตถูกจริต ใช่ใช่ครับ
ดูมุมสายวาย
ดูมุมเสาวายใช่มันจะมีมุมเสาวายด้วย
สายวาย ใช่ใช่ใช่นะ
แล้วล่าสุดที่เพิ่งดูเหมือนจะเป็นแบบเมาแล้วก็แบบมีเพื่อนมารับ
มา เพื่อนมารับแบบแฟนเก่าแฟนเก่ากลับไปเลยอ่ะรุ่นพี่แบบเฮ้ยเลยวะ
เออแฟนเก่าแฟนเก่า ให้พิเศษแค่วันเดียวนะ <laughs> โอ้โห
เอ อไม่ธรรมดาดูตลกดีนะครับโอเคกลับมาต่อถามนิดนึงในฐานะพี่แบบอยู่ในวงการมานานบ้าง
ครับพี่ ครับ
มันต้องมีแน่ๆวันที่อยู่แบบอยู่ในจุดสูงสุดในการทำงานจนแบบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอ่ะ
ครับ
แล้วเกิดแบบเรียกว่าการ burnout แล้วกันพี่พูดเลยว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนอยากให้
ครับ
you แชร์หน่อยว่า you มี moment นั้นบ้างไหม
เพิ่งมีไปครับ
เออมันเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้ โห
โอ้นี่แหละมา burn ละ <laughs> เป็นยังไงเป็นไงบ้าง
ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นช่วงหลังแบบช่วงโควิดเนี่ยแหละครับโควิด -19 ตัวร้าย
มันยังไงเป็นยังไง เพราะก่อนโควิดถามว่าตอนนั้นน้องก็ทำงานมากมายเพราะพี่มีโอกาสได้เจอคชาโดยการไป featuring กันที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เอาซีแนมาหน่อยนะ
คืนนั้นมันเยี่ยมมากเลยนะพี่นะ
เยี่ยมมากน้อง คือเราไปถ่ายกันนานอยู่นะ
ใช่
เราไม่ได้ครั้งเดียวได้ feat กันหลายครั้ง
แล้วเราก็แวะไปเที่ยวกันต่อด้วยนะผมจำไม่ผิด
โอ้สุดยอดเลยเรา featuring กันหลายครั้งมาก
นั่งรถกันไปสองคนผ่านหุบเขา
<laughs> แล้วแม่งหนาวมาก
หนาวหนาวมาก
หนาวโคตรหนาวเลย
เสื้อก็เตรียมมาน้อย
น้อยมากโทษนะแข็งหมดเลยทุกอย่างมันแข็งมาก
มากครับ หนาวหนาวจริง
<laughs> โอเคที่ญี่ปุ่นใช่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 น้องก็แบบทำการแสดงทำเพลงทำเล่นไปนี่เยอะแยะไปหมดเลยแล้วพอมันอยู่ในช่วงที่น้องแบบว่าทำงานสุดๆแล้วมันจุดที่แบบเฮ้ย
ใช่ครับ โอ้
อะไรวะเนี่ยกับตัวเองเป็นยังไงบ้างนะ
เป็นช่วงที่ เอาจริงๆผม ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่แบบโทษตัวเองทุกวัน
อือฮึ อ่าฮะ
โทษตัวเอง
รอเออยังไงยังไง
เป็นแบบเสียงในหัวตัวเองอะโทษตัวเองทุกวันว่าแบบมึงทำได้ไม่ดีพอนู่นนี่นั่นเพราะมึงทำพลาดตรงนั้นไงมึงถึงเป็นอย่างนี้มึงเป็นอย่างนี้ไง
อืม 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 อ่า
ซึ่งแบบอยากจะบอกว่า อยากจะบอกทุกคนว่า เราไม่ต้องโทษตัวเองเยอะขนาดนั้นครับแค่แบบทุกวันนี้
อืมอืมอืม
ไม่รู้สึกว่าไม่มีใครแบบทำให้เราเจ็บได้เท่าแบบเสียงในหัวของตัวเราแล้วอะ
อืม
แบบการบอกว่าตัวเองไม่ดีพอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้าวว้าวว้าวนี่ไงก่อนนะครับพี่กระชาพี่ก่อนให้ได้ไหมโอเคนะพี่เป็นรุ่นพี่ในรถไฟแล้วกันโอเค
<laughs> แล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็
หัวมันว่างไปหมดเลยครับพี่เอ๊ะตอนนั้นคือแบบปล่อยหมดเลยแบบคิดงานก็ไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงบันดาลใจไม่อยากออกไปเจอใครเลยครับเก็บตัวอยู่แต่ที่บ้าน
อืมอืมอืม อืม ครับ อืม อื
เป็น
ม
อย่างนั้นจริงๆครับ
โอเคครับนะครับมีช็อต feel เล็กน้อยพี่กันบ่อยๆนะครับ <laughs> พี่คชาเก่งมากฟังแล้วใจวูบเลยจริงๆจะบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะคือว่าเราทำอะไรแบบว่าที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นกีฬานี่เขาเรียกว่า
ปกติปกติครับ
overtrain เนาะเราทำงานเยอะมากๆจนไปถึงร่างกายที่แบบว่าเราต้องมาหยุดมา start up หรือว่ามา recharge ตัวเองใหม่ด้วยหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วยหรือเปล่าเนาะ
ผมใช่ครับแล้วผมก็เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะสายงานนี้นะ
อืมอืม
ทุกๆสายอาชีพครับผมว่าน่าจะมีช่วงที่แบบ
ใช่ใช่
เบิร์นเอาท์อะไรอย่างนี้แต่ก็อยากจะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะครับว่าแบบเฮ้ยเรา
อืม
อย่าไปว่าตัวเองหรืออย่าไปโทษตัวเองเลยบางเรื่องมันก็เป็นธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับพี่โปจะกอดเธอเสมอนะครับนี่ตบมือฮิปโปหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
แต่ถามว่าทุกอย่างมันก็ให้เวลาใช้เวลาในการดูแลตัวเองแล้วก็การ healing ตัวเองกลับ
ใช่ครับ